สวัสดีค่ะ ภัทรนิต จันทบูรณ์ค่ะ
และสุธิตาเกษรค่ะ
คุณสุธิตาคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องอะไรคะ
วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการตั้งเรื่องบังคับคดีค่ะ
ทำไมเราถึงต้องบังคับคดีคะ
เนื่องจากผู้ประกันนำหลักประกันมาวางต่อศาลเพื่อขอปล่อยตัวชั่วคราวผู้ต้องหาหรือจำเลย และศาลได้มีคำสั่งอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวผู้ต้องหาหรือจำเลย หากผู้ประกันไม่สามารถนำตัวผู้ต้องหาหรือจำเลย มาตามกำหนดนัดโดยไม่มีเหตุอันสมควร ก็จะถือว่าผู้ประกันผิดสัญญาประกันต่อศาล และศาลจะมีคำสั่งปรับผู้ประกัน ดังนั้นเราจึงต้องบังคับคดีกับผู้ประกันค่ะ
แล้วการบังคับคดีแบ่งเป็นกี่กรณีคะ
คุณภัทรรดามีคำตอบให้เราแล้วค่ะ
ในกรณีการตั้งเรื่องบังคับคดีกับทรัพย์หลักประกัน มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง เงินสด ให้เจ้าพนักงานศาลที่ได้รับแต่งตั้ง จัดทำรายงานเสนอศาลเพื่อนำยึดเงินที่ผู้ประกันนำมาวางไว้ต่อศาลค่ะ สอง บัญชีเงินฝากผู้ประกัน ให้เจ้าพนักงานที่รับแต่งตั้ง มีหมายแจ้งไปยังธนาคาร เพื่อให้ธนาคารนำเงินมาชำระค่าปรับผู้ประกันค่ะ สาม กรมธรรม์ ให้เจ้าพนักงานศาลที่รับแต่งตั้ง มีหนังสือแจ้งไปยังบริษัทประกันภัย ให้นำเงินมาชำระค่าปรับผู้ประกัน สี่ หนังสือสำคัญสำหรับทรัพย์สิน เช่น โฉนดที่ดิน หนังสือรับรองการทำประโยชน์ หรือหนังสือสำคัญที่ดินอื่นๆ ให้เจ้าพนักงานศาลที่ได้รับแต่งตั้ง มีหนังสือนำยึดหรืออายัด แจ้งไปยังสำนักงานบังคับคดีที่อยู่ในเขตอำนาจของศาล พร้อมด้วยเอกสารต่างๆ ได้แก่ หมายบังคับคดี หนังสือแสดงกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สิน และเอกสารต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการปล่อยตัวชั่วคราว และในกรณีการตั้งเรื่องบังคับคดีกับทรัพย์ที่สืบพบ มีขั้นตอนดังต่อไปนี้นะคะ
กรณีสืบพบบัญชีเงินฝากของผู้ประกัน ให้เจ้าพนักงานศาลที่ได้รับแต่งตั้ง มีหมายแจ้งไปยังธนาคาร เพื่อให้อายัดบัญชีเงินฝากของผู้ประกัน และให้นำส่งเงินมาเพื่อชำระค่าปรับผู้ประกันค่ะ
กรณีบังคับคดีกับรถยนต์และรถจักรยานยนต์ที่สืบพบ ให้เจ้าพนักงานศาลที่ได้รับแต่งตั้งจัดเตรียมเอกสารเพื่อบังคับคดีดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง หนังสือรับรองทะเบียนราษฎร์ของผู้ประกัน สอง ใบจดทะเบียนขนส่ง สาม ภาพถ่ายและแผนที่ตั้งทรัพย์ สี่ ใบคำขอยึดทรัพย์ ซึ่งในการยึดทรัพย์ที่สืบพบของผู้ประกันได้รับยกเว้นค่าธรรมเนียมตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งเก้า ค่ะ
กรณีที่เป็นอสังหาริมทรัพย์ เช่น โฉนดที่ดิน หนังสือรับรองการทำประโยชน์ ให้เจ้าพนักงานศาลที่ได้รับแต่งตั้ง ดำเนินการยื่นคำขอตรวจสอบกรรมสิทธิ์ของผู้ประกัน ณ สำนักงานที่ดินที่ทรัพย์ตั้งอยู่ พร้อมทั้งขอคัดถ่ายสำเนาเอกสารที่เกี่ยวข้อง และจัดเตรียมเอกสารเพื่อการตั้งเรื่องการบังคับคดีดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง หมายบังคับคดี สอง หนังสือรับรองทะเบียนราษฎร์ของผู้ประกัน สาม สำเนาโฉนดที่ดินที่เจ้าพนักงานที่ดินรับรองแล้ว สี่ เอกสารต่างๆ เช่น สัญญาซื้อขาย สัญญาจำนอง หรือหนังสือนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรร ห้า แผนที่แสดงทางไปที่ตั้งทรัพย์ หก ภาพถ่ายปัจจุบันของทรัพย์ พร้อมทั้งระบุเนื้อที่กว้างคูณยาว เจ็ด หนังสือรับรองราคาประเมินที่ดิน แปด ใบคำขอยึดทรัพย์
และในวันนี้หวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้จากเราไปไม่มากก็น้อย
สำหรับวันนี้ ดิฉัน ภัทรนิต จันทบูรณ์
ดิฉัน สุธิตาเกษร
ขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ